ก็สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับ Walking Dead Gamer ครับ ช่องแบ่งปันหน้าโปรครับนะครับ วันนี้ก็มาตามสัญญานะครับที่แฟนคลับได้ขอกันมาครับ ก็ลองทำประตูบ้างครับปีเตอร์ชไมเคิลครับผม ก็ไปดูเลยครับ First Name ก็ปีเตอร์ครับ Last Name ชไมเคิลนะครับ ภาคชื่อนี่ก็ Commentary นี่ก็ไปหาเอาเองนะครับ Kit name นี่ชื่อเสื้อนี่ก็ชไมเคิลครับ ใส่เบอร์1ครับ kit number ทีมชาติเดนมาร์กครับผม เกิด 19 น่าจะ 1964 อะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่ามันฟีฟ่ามันไม่มีนะครับ เดือน November ครับวันที่ 18 นะครับ มาดูส่วนสูงของเขากันครับ ปีเตอร์ก็เกิด โทษทีครับปีเตอร์ก็สูง6 ฟุต 3ครับ น้ำหนักนี่ผมให้ stocky เลยนะครับ 216 ครับผม ไม่งั้นมันจะตัวเล็กนะครับ ก็นี่ครับ goalkeeper ครับ ถนัดขวาครับผม มาดูการปรับหน้ากันเลยครับ สีผิวของชไมเคิลก็นี่ครับ เลื่อนมาขวาสุดครับ แถว2แล้วก็เลื่อนกลับครับ1 2นี่ครับ นี่ครับ1 2นะครับ ขวาสุดเลย1 2นี่ครับ ต่อไปก็ดูตาครับ มาดูตา ตาก็ นี่ครับ แถวแรกอันที่2ครับ นี่ ก็มาดูสีคิ้วครับ สีตาครับ สีตานี่ชไมเคิลน่าจะเป็นสีฟ้าครับ ตาสีฟ้า แล้วก็นี่ครับ ปรับนะครับ นี่ จริงคิ้วมันต้องลงมาอีกได้นะครับ แต่ว่าฟีฟ่ามันทำได้แค่นี้ครับ มาดูคิ้วครับ คิ้วนี่จะเอาอันที่2ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาอันแรกก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ชอบอันไหนก็ครับ แต่ว่าผมชอบอันนี้นะครับ นี่อันที่3หรือว่าจะเป็นอันที่2อันแรกก็ได้นะครับ อันแรกก็จะหนาๆหน่อยครับ นี่อันนี้ก็จะตกเหมือนหน่อยครับ มาดูครับ มาดูสีคิ้วก็เป็นสีที่2นะครับ แล้วมาดูการปรับคิ้วครับ นี่ครับ ปรับตามนี้นะครับนี่ครับชไมเคิลครับกลางจะยื่นหน่อยครับ แล้วก็ปากจะเข้ามาครับ ตรงตัวครับ <coughs> มาดูจมูกครับ จมูกก็แถวที่3แถวล่างครับ อันที่2นะครับ ครับ แล้วก็ไปดูการปรับเอาครับ จมูกชไมเคิลครับ มันมีจมูกยื่นๆแล้วก็ใหญ่ๆแบบนี้อันเดียวนะครับ อันอื่นก็เป็นจมูกปกติครับ ประมาณปรับได้ประมาณแค่นี้ครับ ต่อไปก็เป็นปากครับ ปากนี่ก็อันที่4ครับ1 2 3 4ครับ ตอนแรกผมเอาอันที่3เหมือนไม่เหมือนมูครับ ผมก็เลยอันที่4ครับ มันมีหลายอันครับ ถ้าอยากปรับต่อก็ไปปรับได้ครับ นี่ครับ ปรับนี่ปรับตรงนี้นะครับ ต่อไปมาดูโครงหน้าครับ โครงหน้านี่ก็ อันแรกแถวที่3นะครับ ข้างล่างนะครับ แล้วก็ปรับอันแรกก่อนนะครับ ปรับตามนี้นะครับ แล้วก็มาปรับ ตรงนี้ครับ ต่อไปก็เป็น นี่ครับ คางครับ คางก็อันที่2นะครับ ปรับตามนี้นะครับ ที่2แล้วก็ นี่ คางก็นี่ครับ คางจะยื่นหน่อยครับ นี่ครับ มาดูหูครับ หูก็ นี่ครับ หูก็ อันที่3แถวแรกครับ1 2 3ครับ หูครับ นี่ปรับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็กึ่งกลางครับ ไม่ได้ปรับครับตรงนี้ ไปผมครับ ผมนี่ผมใช้ทรงนี้นะครับ แต่ว่าผมเห็นฝรั่งนี่มันใช้ทรงนี้ครับ มันใช้ทรง มันใช้ทรงนี้ครับ ผมว่ามันเหมือนเด๋อๆอย่างนี้ครับ แต่ว่าผมชอบ สองทรงนะครับ ทรงสั้นนี่ทรงนี้อีก กับทรงนี้นะครับ ทรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ สีผมก็น่าจะมีสีนี้ครับ นี่ก็เข้มหน่อยครับสี นี่ครับปีเตอร์ครับ นี่ครับ สีทองครับ แล้วก็หนวดเขาครับ หนวดเขาครับ หนวดเขานี่ปรับชอบอันไหนก็ปรับได้เลยครับ ไม่มีหนวดหรือมีหนวดอะไรก็ปรับได้เลยครับ นี่ครับปีเตอร์ครับ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นเขาแบบนี้ก็ได้ครับ เป็นว่าจะมาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็จะหนาหน่อยครับ นี่ครับ นี่ก็จะเยอะหน่อยครับ หนวด ถ้ามันเป็นสีนี้มันก็จะเป็นทองทองครับผม มาดูคิดรองเท้านี่ชไมเคิลใส่ น่าจะใส่เดียดอลล่านะครับ แต่มันไม่มียี่ห้อครับ ผมก็เอามิซูโน่สีดำครับ แล้วก็กางเกง ถุงมือนี่ผมก็มันไม่มีครับ ผมก็ใส่ไนกี้สีขาวให้นะครับ เสื้อข้างในกางเกง ครับ หรือว่าจะเป็นนี่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วก็พวกนี่ครับ elimination วิ่ง ฟรีคิก วิ่งอะไรก็เหมือนนะครับชไมเคิลอาจจะวิ่งช้าครับ ตัวใหญ่ครับ นี่อาจจะวิ่งแบบนี้ หรือวิ่งแบบนี้นะครับ นี่ ยังไงคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับ ช่วย กดให้กำลังใจครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ขอคนละ1ซับนะครับ ช่องจะได้ถึงที่ YouTube กำหนดได้ไวๆนะครับ ช่วยกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ